ย้อนกลับไปในกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชนะครับคือวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับก็ได้จัดงานน้อมรำลึกครั้งที่ แปด นะครับก็คือตอนเช้าของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยก็มีพิธีใส่บาตรนะฮะโดยมีนายแพทย์อเนกมุ่งอ้อมกลางผู้อำนวยการสถาบันราชประชาสมาสัยพร้อมคณะนะครับก็ได้จุดเทียนและวางพวงมาลาต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม ตุลาคม โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงช่วยผู้ป่วยโรคเรื้อนนะครับจึงได้ร่วมมือกันจัดพิธีวางพวงมาลาและก็มีแจกทานให้กับคนในชุมชนด้วยนะครับโดยดร.สันเกียรติกุลเจริญนายกเทศมนตรีเมืองปู่เจ้าสมิงพรายประธานพิธีนะฮะนำคณะทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยน้อมถวายการวางพวงมาลาและรำถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นำโดยนายประเทืองแซ่เอี้ยประธานจัดงานนะครับและประธานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อพร้อมคณะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเรื้อนตอนที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตนะครับทางลูกหลานในชุมชนก็ไม่ลืมและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงช่วยเหลือให้ลูกหลานได้เล่าเรียนจนถึงทุกวันนี้นะครับก็มีคำกล่าวที่ว่าเพราะมีวันนี้นะฮะเพราะมีวันนั้นจึงมีวันนี้นะครับลูกหลานที่ได้รับความเมตตาพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จย่าและในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับเรามีสกู๊ปพิเศษมาฝากกันครับ
ครั้งหนึ่งแดนสยามเคยลาม โรค เงาทุกโศกครอบคุมไป ในทุกที่ เรือนระบาดบ่อนทำลายประชาชี สุขเสรีที่มีหาย มาลาย ลาเบิง
ท่านได้บริจาค ทรัพย์ส่วนพระองค์ในการสร้าง ตึกหลังแรกนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นสถานที่ในการทำวิจัยวิเคราะห์รักษาผู้ป่วยโรคเรื้อนนะครับเพื่อที่จะยับยั้งไม่ให้เผยแพร่ไปสู่สังคมนะครับ ท่านได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยหลายอย่างนะครับ
สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราคนไทยนะครับยังรำลึกถึง ในหลวงรัชกาลที่เก้า รำลึกถึงพ่อของแผ่นดินเสมอนะครับ พระ พระองค์ท่านนั้นเปรียบเสมือนพระบิดาแห่งจิตอาสานะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะ ดิฉันในฐานะประธานสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนและคณะทำงานทุกท่านของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาวางพวงมาลาเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านรัชกาลที่ เก้า ของเรา ณ สถาบันราชประชาสมาสัยของจังหวัดสมุทรปราการขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ชาวสถาบันราชประชาถือกำเนิดมาล้วนแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพร้อมที่จะ ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะคะคำว่าเพราะวันนั้นจึงมีวันนี้เกิดขึ้นมาจากน้ำพระทัยของพระองค์ท่านที่หลั่งไหลมาสู่ชาวชุมชนผู้ป่วย โรคเรื้อนในสถาบันราชประชาสมาสัยและครอบครัวเพราะวันนั้นจึงมีวันนี้และก็จะมีวันนี้ทุกๆปีของพวกเราค่ะ
ก็ชุมชนปู่เจ้าหมู่เจ็ด รักในหลวงทุกคนครับผม
พวกเรานะคะ ชาวสถาบันราชประชาธรรมสายและชุมชนปู่เจ้านะคะ รักในหลวงทุกพระองค์และทุกคนค่ะ จะรักตลอดไปค่ะ
ผมครอบครัวรักในหลวงครับ
ผม เกิดในสถาบันราชประชาสมาสัยเป็นบุตรของคนโรคเรื้อนแต่ผมก็ภูมิใจฮะที่มีวันนี้นะครับ จากชีวิตของผมขอ รักแต่ในหลวงองค์พระมหากษัตริย์ของพวกเราครับ
ท่านประธานชมรมจิตอาสาคุณประเทืองแซ่เอียะพร้อมทั้งภรรยาคุณนก ที่ได้น้อมใจร่วมกันจัดงานขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งพระองค์ท่านนั้นมีคุณอันใหญ่หลวงที่ทำให้พวกกระผมนั้น ได้มีโอกาสเข้าสู่สังคมได้ก็เพราะพระองค์ท่านได้เสด็จมา ให้ พวกกระผมนั้นได้มีโอกาสทุกคนได้เข้าสังคมได้ยอมรับเพราะน้ำพระทัยของพระองค์